ได้เวลาทานอาหารเย็นแล้วจ้า ไปเลยจ้ะก๋วยเตี๋ยวรอ อยู่ แล้วจ้า มาทานก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำกันนะจ๊ะนี่ ก๋วยเตี๋ยวประจำของเรามาในซอยทุกวัน วันนี้เอาอะไรดีเนาะ นี่จ้าก๋วยเตี๋ยวเจ้าประจำจ้าลุงสุดหล่อ เส้นหมี่น้ำเลยจ้า แล้วจะได้ของเพียบเลยนะ ทั้งกระดูก ทั้งผัก น้ำเลิศจ้าเพื่อนๆ อาหารมื้อเย็นของเรา ทุกวันเกือบจะทุกวันนะ เดี๋ยวเรามาให้ดูนะจ๊ะ
คนติดตามเท่าไหร่
เป็นไงลูก อ่ะ
คนติดตามเท่าไหร่
น่าอร่อยมากเลย <coughs> หนูไม่เยอะ มีคนติดตามแค่ห้าพันกว่าคน
เนี่ย
ใช่ นี่ลุงอะทำก๋วยเตี๋ยวมานะโหนานมาก
เอาลง
กี่ปีแล้วลุง
สามสิบปี
ป้าสามสิบปีจ้ะทุกคน แต่เจ้าเนี้ยบอกได้เลยว่าเจ้าประจำไม่เคยขึ้นราคาเลยจ้าสี่สิบบาทก็คือสี่สิบบาทจ้า แต่วันนี้ว่าจะขอพิเศษเส้นนะลุง
อ่าจะเสียเส้นไปแล้วนะ
โอเคได้เลยลุง
เพราะมัน
จัดไป เดี๋ยวหนูไปเอาตังค์ให้นะ เดี๋ยวเสร็จแป๊บนึง
ไม่มีครับ
ร้านนี้เจ้าประจำของเราอร่อยมากที่สุดรสที่สุด และแถวนี้นะ บอกได้เลยว่ามีลุงคนเดียวที่ทำได้เลิศจ้า มาทุกวัน
ชื่อช่องอะไร
ลูกค้าเพียบ
ชื่อช่องอะไร
ทุกคนลุงบอกว่าช่อง TikTok ของลุงอ่ะ
อืมลุงไม่มี ลุงไม่มีตัวตน
มีคนติดตามตั้ง แปดพัน กว่าคนทุกคน บอกได้เลยว่า ถ้าได้เจอลุงคนนี้นะทุกคนฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าลุงเขาขายก๋วยเตี๋ยวนี้แบบว่า สามสิบ ปีแล้วว่า
YouTube ลุงก็มีคนติดตามเป็นหมื่นนะนะ
เลิศมากเลย
บอกไง YouTube ลุงก็มีคนติดตามเป็นหมื่นนะนะ
จริงเหรอโอ้โหลุง
ใช่
มีคนติดตามเป็นหมื่น โหลุง
ใช่
หนูมีแค่สองพันกว่าคน
Facebook นะไอ้ไอ้ YouTube นะ
จ้า YouTube อะลุงมาติดตามด้วยกันไหม
อืม
มาเลขกัน ใส่น้ำได้เลยลุง
ใช่
จัดไปเลยจ้า เห็นไหมทุกคนน่ากินมาก ลุงไม่เคยขึ้นราคานะจ๊ะ หนูขอน้ำเยอะๆหน่อยนะคะลุง ว้าว ใส่พริกลงไป จัดเต็มเลยจ้า ใส่พริกลงไป เราชอบเผ็ดๆ น้ำปลานิดหน่อย สิ่งสำคัญเราชอบอะไรรู้เปล่าน้ำส้มเลยจ้าหนึ่งจ้าสองจ้าสามช้อนเลยจ้า โอ้โห
เช็คใส่ยัง
น่าอร่อยมากเลยอร่อยไหมทุกคนน่าอร่อยนี่จ้าโอเคนะจ้า
อืม